เด็กๆบางคนเกิดมาพร้อมเงื่อนไขที่พ่อแม่แบบ input ให้ เช่น ต้องมีครอบครัวที่เป็นแบบเหมือนหญิงชาย มีลูก หรือมีความสำเร็จในที่การงานการเงิน มันดูเหมือนจะเป็นแนวคิดที่ดีนะครับ แต่จริงๆแล้วว่ามันมันเหมือนจะเป็น mission ที่ผูกติดกับเด็กตั้งแต่เกิดเลย จนทำให้เขาอะอาจจะไม่ได้กล้าเป็นตัวเองอย่างเต็มที่
คือบ้านตาเธออะค่ะเขาเป็นบ้านที่ญาติเยอะมากเออแล้วมันมีวันหนึ่งที่เธออะยืนอยู่ตรงแถวแถวมอไซค์ที่เขาจอดจอดกัน แล้วผู้ใหญ่อะนั่งล้อมหมดเลย แล้วก็บอกว่าอย่าเป็นตุ๊ดห้ามเป็นตุ๊ดแบบยืนชี้อย่างเงี้ยเลยค่ะเออซึ่งเธออะตอนนั้นยิ่งเด็กมากยิ่งโดนก็ยิ่งร้องไห้ยิ่งร้อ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 งผู้ชายห้ามร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยคือมันหนักมากแล้ว
สำหรับเด็กๆที่เขาจะเติบโตมาในสังคมนี้มันจะไม่ใช่แค่เรื่องเพศเท่านั้น คือมนุษย์เราต่างกันเนาะ เขาจะไม่ต้องกลุ้มใจในความสูงเตี้ยของตัวเอง ผิวขาวผิวดำ แต่มันจะรู้ว่าเออเราก็มีความแตกต่างกัน จริงมันจะดีกับเรื่องของ mental health มากๆ ที่เราจะรู้สึกว่าเราจะลุกขึ้นมายอมรับความเป็นตัวตนของคนแต่ละคน